สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และผู้ติดตามทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กค่ะ โอ้ยเสิร์ฟอาหารให้แล้วนะคะ ตัดหญ้าสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะนี่ พลายศิริมงคลกับพังวาสนานะคะ เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางนอนกับ พังพรทิพย์ของเรานะคะ พังพรทิพย์ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนะคะ ควานโอ๊ตจะเป็นลมแล้วดมยาใหญ่เลย นี่ดาวร้ายของเรา รถจอดไม่ทันเลยนะคะนี่ ดึงหญ้ามากินก่อน โอ้ย เหนื่อยเหนื่อยนะคะ เหนื่อยยังไงก็ต้องสู้ เพื่อช้างของเรานะคะ ถามว่ารถ ตัดหญ้าหนึ่งคันรถนี้กินได้กี่วัน ไม่ถึง1 วันก็หมดแล้วนะคะนี่ เมื่อเช้าก็ลงสับปะรดไว้ให้ ช้างของเราทั้ง4เชือกนะคะ ก็จะเป็น ค่าสนับสนุนอาหารช้างของ FC ช่อง กวยอาเจียงพายแก้วสักใบนะคะ ที่วันนั้นได้ส่งมอบ อาหารให้กับพลายศิริมงคลนะคะ เราก็เลยสั่งสับปะรดมาไว้ให้ ช้างของเรานะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับค่าอาหารช้างของครอบครัวของเรานะคะ อีกเชือกฝั่งทางนู้นไกลๆนะคะ ก็คือพลายพลายโค้กนะคะ ยืนรออาหาร อยู่นะคะ ส่วนพังพลทิพย์สาวสวยของเรานี้อยู่บ้านยืนทำหน้าสวยๆก็ได้กินตลอดเลยนะคะ พังพลทิพย์ กินเรื่อยๆเลย โอ้ยเอาลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปให้พลายโค้กด้วยนะคะนี่ ยืนรออยู่นะคะ น้ำลายไหลแล้ว ดูวาสนา วาสนานี้จะกินเร็วนะคะนี่อ้าวพี่ใหญ่หอบไปหอบไป หอบไปหอบไปวาสนาแย่งหมด หอบไปเลยหญ้าอ่อนๆ เอาไปเลยนานมาไปกินคนเดียวเลย วาสนาชอบแย่งนะคะนี่ เดี๋ยวเราไปดูสุดหล่อของเรานะคะพลายโค้กนะคะ โอ้ดูนะคะ โอ้ยวิ่งตามหญ้า วิ่งตามหญ้าเขาให้กินอยู่เดี๋ยวก่อน ลงให้กินเหมือนกัน นี่สุภาพบุรุษพายโค้กนะคะ โอ้ย นี่ โอ้ย <laughs> ยังไม่ให้ลุก จะรีบลุกไปไหน โอ้ <laughs> โอ้ย นั่นแหละ โอ้ย ขายังไม่ลงเลยข้างหลังนั่น กลัวไม่ได้กินนะคะพายโค้ก โอ้โอ้ใส่หัวใหญ่เลยนะคะ ไหนผลิตน้ำมันหรือยังนี่ โอ้ นานแล้วนี่ ดูเตรียมลุกนะคะนี่ พรยังไม่ให้ลุกอย่าเพิ่งลุก โอ้ยเยี่ยวแตกอีก พายโค้กก็จะมีอ้อยให้นะคะนี่ ก็เมื่อวานไปตัดอ้อยนะคะ ลงไว้ให้พายโค้ก อัดเต็มที่เลย ยอมผลิตน้ำมันเลยนะคะ นี่ไม่รู้รออะไรนี่ รอโอกาส รอระยะเวลา หายหน้าหายตาไปนานเลยนะคะพายโค้ก เพื่อนๆไปเล่นน้ำกันหมด ตัวเองยังอยู่ที่เดิมอยู่ การไปไหนไม่ได้นะคะพายโค้กนี่ อันตรายอันตราย ยาลงไว้ให้ด้วยนะคะนี่ ทั้งหญ้าทั้งอ้อยเลยนะคะนี่เต็มที่เลยนะคะพายโค้ก โอ้ยกินจน ดูขมับก็เปิดกล้องแล้วนะคะแม่ควานมองเห็นอยู่ ไม่ไหลสักทีดูควานออดไปเดินไม่ได้ไปไหนนะคะนั่นไปหาเห็ด ไปดูเห็ดก่อน อยู่ใกล้กันกับพี่ใหญ่นะคะ มองหน้ากันก็เจอกันแล้วนะคะนี่ หนุ่มก้านยาวนะคะพลายโค้ก อายุ 23 ปี ปีหน้าก็ 24 แล้ว ช้างวัยรุ่นนี้เร็วนะคะนี่ สำหรับพลายโค้ก ความฉลาดเยอะนะคะ ประสบการณ์เยอะ กับควานโอ๊ต ควานโอ๊ตมีประสบการณ์ก็จากช้างนี่แหละค่ะ ช้างทำให้เรารู้หลายๆหลายๆเรื่องหลายๆอย่างเกี่ยวกับเขานะคะ เรียนรู้กันไป ระหว่างคนกับช้าง ถ้าช้างไม่แสดงอาการก่อนคนก็ไม่รู้นะคะ กินทั้งหญ้า มีทั้งหญ้า มีทั้งอ้อย แล้วก็ ต้นสับปะรดนะคะ เดี๋ยวช่วง เย็นควานโอ๊ตก็จะขนสับปะรดมาไว้ให้ เปลี่ยนตลอดนะคะ อาหารของเรา FC ก็ส่งมอบอาหารให้กับช้างของเรา เราก็ เก็บไว้ซื้ออ้อย ซื้อต้นสับปะรดไว้ให้กับช้างของเรานะคะ ก็เปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆนะคะ กินกิ่งไม้บ้าง ต้นสับปะรดบ้าง อ้อยบ้างนะคะ หญ้า นี้เป็นอาหารหลักเลยนะคะ พลายโค้กนี้จะเลือกกินของอร่อยก่อนนะคะ จะกินอ้อยก่อน หญ้านี้ไว้กินทีหลังนะคะ เขาจะกินอ้อยก่อน สมบูรณ์มากก็ยังไม่ตกมันสักทีเลยนะคะนี่ เต็มทุกส่วนแล้วนะคะ ปีที่แล้วนี่ตกแล้วนะคะนี่ ช่วงเข้าพรรษา ปีที่แล้วงานช้างก็ไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่า พลายโค้กตกมันอยู่ โอ้โห ดูเสียงเขาเคี้ยวเคี้ยวอ้อยนะคะ กรอบมากเลย พังพรทิพย์ของเรากินอ้อยจน น้ำตาลขึ้นแล้วนะคะน่ะ อ้วนมาก อ้วนจนเดินไม่ไหวแล้วนะคะ พังพรทิพย์ โอ้ย ก็ช่วงบ่ายๆนะคะควานโอ๊ตก็ ขนน้ำมาให้กินนะคะนี่ อากาศไม่ค่อยร้อนนะคะพายุเข้า แต่เมื่อวานฝนก็ไม่ตกนะคะเมื่อคืน เช้านี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมนะคะ โอ้ยเสียงก็เคี้ยวอ้อยนะคะกรอบมาก เดี๋ยวไปดูพี่ใหญ่ของเรานะคะพลายศิริมงคลกับพังวาสนานะคะ ใบหูของพลายศิริมงคลช่วงนี้ก็ ดีขึ้นนะคะควานโอ๊ตก็รักษาทุกวันนะคะถึงมาอยู่ที่แปลงปลูกหญ้าได้ ก็ เอายามาทาข้างบนนะคะก็จะมี ถังน้ำที่เราขนน้ำมาให้ช้างนะคะน้ำก็ เหลือแล้วก็เอาไว้ล้างใบหูแล้วก็ควานก็จะเอายาทาให้นะคะ ทาให้ทุกวัน เช้าเย็นนะคะนี่ พลายศิริมงคล กับพังวาสนาสายมึนนะคะนี่ โอ้ยเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางตลอดนะคะช้างของเรา ผูกตรงนี้บ้าง ผูกทางนู้นบ้าง โอ้ ควานโอ๊ตถืออะไรมา ว้าว เห็ดอะไร
เห็ดไข่ครับเห็ดไข่
เห็ดไข่เห็ดไข่ล่ะ
เห็ดไข่
เห็ดไข่ โอ้ยไปหาเห็ดนะคะนี่ได้แล้วน้ำพริก เห็ดไข่สวยมากเลยนะคะนี่กำลังอร่อยนะคะดอกจูม ตำปนตำปนตำปนเห็ดแตก ซุ่มเดียวนะนี่ ถามแล้วไม่พูดอีก โอ้
ไข่ชอยังไม่กินครับ
ข้าวเช้ายังไม่กิน เดี๋ยวไปตามดูที่สาวสวยของเรานะคะพังพรทิพย์อยู่บ้านรอย่าอยู่นะคะนั่น ไปกันเลยค่ะ พังพรทิพย์มากินหญ้า ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะนี่ โอ้ยตัวกลมมาก ไปแล้ว โอเค นี่ ของอร่อยอยู่ตรงนี้ เอามือดึงเอาเลยนะคะนี่ เป็นสวนที่ใกล้ๆข้างบ้านนะคะ ใกล้กันเองนะคะนี่ อยู่ใกล้บ้านนะคะ ปล่อยให้กินเลยนะคะนี่ โอ้ยชอบสิ่งนี้นะคะพังพรทิพย์ กินจนจะเดินไม่ไหวแล้วนะคะนี่ โอ้ยยอด เบนมาเบนมา ไปทั่วนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นสับปะรดที่เราลงไว้เมื่อเช้านะคะ ก็จะเป็น ค่าสนับสนุนอาหารช้างที่ FC จาก ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบนะคะ ที่มอบอาหารช้างให้กับพลายศิริมงคลนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านเอ็นดูช้างของครอบครัวเรานะคะ ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังคำปรารถนานะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับช่องของเรานะคะ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะ